โดยบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องบินของอังกฤษอย่าง แอราลิสได้มีการเปิดตัวเครื่องบินไอพ่นที่สามารถแยกชิ้นส่วนได้รุ่นใหม่โดยสามารถปรับแต่งคุณสมบัติเครื่องบินโดยจุดประสงค์ก็คือเพื่อลดต้นทุนการรักษาและเพิ่มประสิทธิภาพการบินทหารการสร้างเครื่องบินแบบแยกชิ้นส่วนได้ถือเป็นหัวใจหลักการออกแบบของแอราลิสอยู่แล้วโดยลูกค้าสามารถเลือกซื้อแต่ละชิ้นส่วนมาประกอบกันตามความต้องการทำให้ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายปีเตอร์เคอร์ติสซึ่งเขาเป็นหัวหน้าวิศวกรโครงสร้างเครื่องบินของแอราลิสได้มีการกล่าวว่าเราไม่ได้ขายเครื่องบินแต่เราขายทั้งระบบซึ่งหมายถึงนอกจากจะขายเครื่องบินและส่วนประกอบของเครื่องบินแล้วยังมีการให้บริการระบบฝึกนักบินอีกด้วยสำหรับเครื่องบินรุ่นใหม่ของแอราลิสก็ได้มีการเปิดตัวในงานอุปกรณ์เพื่อการป้องกันและความปลอดภัยนานาชาติโดยจุดเด่นหลักของเครื่องบินรุ่นใหม่นี้คือปีกเพราะมันถูกออกแบบให้มีทั้งปีกภายนอกและปีกภายในแยกกันช่วยให้เครื่องบินทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งที่ความเร็วต่ำและความเร็วสูงทำให้มีความสามารถแบบทรานโซนิกซึ่งหมายถึงการเพิ่มหรือลดความเร็วในช่วงความเร็วที่ต่ำกว่าเสียงและสูงกว่าความเร็วของเสียงเล็กน้อยการเพิ่มหรือลดระดับความเร็วในช่วงนี้มีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องอากาศพลศาสตร์แต่เครื่องบินรุ่นใหม่ของแอราลิสสามารถบินได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นมันจึงนับว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมในด้านการบินของทหารโดยเครื่องบินรุ่นใหม่นี้มีห้องนักบินแบบแยกส่วนหากเป็นที่นั่งคู่ก็จะสามารถรองรับนักบินเพิ่มแต่หากเป็นแบบที่นั่งเดี่ยวก็จะเหลือพื้นที่สำหรับเพิ่มอุปกรณ์สงครามแม่เหล็กไฟฟ้าหรือสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงเพิ่มเติมได้และตรงส่วนหัวจรวดยังมีการรวมเรดาร์ที่เกี่ยวกับสงครามไว้อีกด้วยซึ่งจะมีการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหน่วยสืบราชการลับทั้งการตรวจตราการลาดตระเวนโดยการเปิดตัวเครื่องบินเจ็ตแบบแยกชิ้นส่วนของแอราลิสในครั้งนี้โดยถูกกำหนดให้ใช้งานได้จริงภายในปี 2030 วูฟฮาวรถถังเกราะของกองทัพบกอังกฤษจะมีความร้ายกาจมากขึ้นเมื่อบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการบินและเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างบริษัทเรทีออน UK กำลังจะนำอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง 15 กิโลวัตต์ตัวแรกที่บริษัทได้พัฒนานำไปติดตั้งเข้ากับรถเกราะรุ่นดังกล่าวโดยเลเซอร์ตัวนี้มีการพัฒนาต่อยอดมาจากอาวุธเลเซอร์ 8 ตัวของกองทัพสหรัฐโดยมันสามารถทำลายเป้าหมายได้ 400 เป้าหมายในระยะเวลาปฏิบัติการ 25,000 ชั่วโมงโดยตามข้อมูลของเรทีออน UK ได้มีการกล่าวว่าระบบเลเซอร์ตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบในสหรัฐอเมริกาแล้วใช้เวลาทดสอบ 4 วันโดยให้ฝูงโดรนเข้าโจมตีระยะสั้นระยะไกลและตลอดระยะเวลาทดสอบนั้นเลเซอร์สามารถตรวจจับติดตามกำหนดเป้าหมาย และทำลายโดรนหลายสิบเป้าหมายได้สำเร็จแม้เลเซอร์พลังงาน 15 กิโลวัตต์จะดูไม่ร้ายกาจมากหากมีการเทียบกับเลเซอร์ของบริษัทล็อกฮีดมาตินที่พลังงาน 300 กิโลวัตต์แต่พลังงานเท่านี้ก็เพียงพอแล้วซึ่งใช้ในการต่อต้านการโจมตีจากอากาศยานไร้คนขับที่มีขนาดใหญ่หรือหากไม่สามารถทำลายได้อย่างหมดจดแต่ก็ทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้และที่สำคัญก็คือมีการใช้พลังงานที่ต่ำทำให้มันสามารถติดตั้งเข้ากับยานพาหนะอย่างวูฟฮาวได้จูลีฟินเลสันโอเดลกรรมการผู้จัดการฝ่ายอาวุธและเซ็นเซอร์ของบริษัทเลทีออน UK ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับความก้าวหน้าครั้งนี้ว่าเทคโนโลยีนี้เป็นก้าวสำคัญในความร่วมมือของเรากับกระทรวงกลาโหมในการใช้พลังงานโดยตรงเพื่อจัดการกับภัยคุกคามต่างๆและยานไร้คนขับไปจนถึงระบบขีปนาวุธที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยบริษัทเครื่องดื่มในโปแลนด์ได้มีการแต่งตั้งหุ่นยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์และโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่มีความคล้ายกับ ChatGPT ให้ขึ้นมาทำหน้าที่เป็น CEO ทดลองโดยจะช่วยบริหารงานเหมือนกับผู้บริหารที่เป็นมนุษย์จริงๆรวมถึงช่วยวางทิศทางงานให้กับพนักงานที่เป็นมนุษย์อีกด้วยซึ่งหุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นมีชื่อว่ามิกะซึ่งเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เพศหญิงหรือหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์โดยหุ่นยนต์ดังกล่าวนั้นพัฒนาโดยบริษัทฮันสันโรบอติกจากฮ่องกงและขณะนี้เธอได้ทำงานให้กับบริษัทดิกทาดอร์ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเหล้ารัมชื่อดังซึ่งการทำงานของหุ่นยนต์มีการขับเคลื่อนด้วยโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Large Language Model ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์รูปแบบหนึ่งที่สามารถสร้างข้อมูลการสนทนาได้คล้ายกับการสร้างภาษาของมนุษย์โดยเธอเป็นส่วนหนึ่งของโครงการริเริ่มของบริษัทในการใช้หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่มีการขับเคลื่อนด้วย AI มาช่วยงานในลักษณะการรับตำแหน่งหน้าที่ในโครงสร้างของบริษัทจริงๆโดยก่อนหน้านี้หน้าที่ของหุ่นยนต์มิกะคือการช่วยเก็บข้อมูลและคัดรายชื่อของลูกค้าที่น่าจะมีความสนใจในการสะสมเหล้ารัมระดับไฮเอนด์เพื่อให้บริษัทเข้าไปทำการตลาดได้โดยตอนนี้หน้าที่ของเธอได้ขยายออกไปถึงการช่วยเลือกศิลปินที่จะมาช่วยออกแบบขวดและผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงการวางแผนกลยุทธ์ให้กับบริษัทอีกด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าหุ่นยนต์มิกะจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้บริหารสำคัญคนหนึ่งของบริษัทแต่เธอก็ยังไม่มีอำนาจในการบริหารจริงๆอย่างเช่นการจ้างงานหรือการไล่พนักงานที่เป็นมนุษย์ออกไปได้เพราะในการตัดสินใจที่สำคัญต่างๆของบริษัทยังอยู่ในมือของทีมผู้บริหารที่เป็นมนุษย์แต่มิกะเองก็กล่าวว่าในการทำงานแล้วเธอก็มีข้อได้เปรียบเหนือมนุษย์หลายประการเช่นกันเช่นสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีกระบวนการตัดสินใจที่อาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลที่กว้างขวางทำให้มั่นใจได้ว่าทางเลือกที่นำเสนอไปนั้นเป็นกลางไม่มีอคติส่วนบุคคลโดยทางด้านมาเล็กซาซูดอฟสกี้ซึ่งเขาเป็นประธานตัวจริงของบริษัทได้มีการกล่าวว่ามิกะเป็นตัวอย่างของการแสดงให้เห็นว่าหุ่นยนต์ AI สามารถมีบทบาทในธุรกิจได้อย่างไรซึ่งเขามองว่าหุ่นยนต์ AI ประเภทนี้อาจจะเข้ามามีบทบาทในอนาคตของธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในอนาคต ควินเนติกซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีการป้องกันประเทศจากสหราชอาณาจักรได้มีการเปิดตัวระบบอากาศยานไร้คนขับ UAS Uncrewed Aerial System มาพร้อมโดรนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Jackdaw โดยมีการชูจุดเด่นการเป็นระบบโดรนบินไร้คนขับแบบใช้แล้วทิ้งที่มีราคาประหยัดที่จะช่วยให้การปฏิบัติภารกิจมีความยืดหยุ่นมากขึ้นโดยทางบริษัทได้มีการระบุว่าระบบอากาศยานไร้คนขับและโดรนนี้จะสามารถทำงานร่วมกับอากาศยานรุ่นอื่นๆได้และมีความสามารถบินได้เองโดยอัตโนมัติทั้งการบินแบบควบคู่ไปกับเครื่องบินที่มีลูกเรือหรือการบินกับโดรนไร้คนขับและยังสามารถใช้ปฏิบัติการในลักษณะเป็นฝูงบินได้อีกด้วยโดยคุณสมบัติที่สำคัญของตัวโดรนดังกล่าวนั้นสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดที่740 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินที่ระดับความสูง 30,000 ฟุตหรือประมาณ 9 กิโลเมตรมีการรองรับการบรรทุกสัมภาระมากสุด 30 กิโลกรัมและบินได้นานต่อเนื่องกว่า 3 ชั่วโมงสำหรับจุดเด่นของระบบอากาศยานไร้คนขับซึ่งทางบริษัทก็ได้มีการเคลมว่าต้นทุนการใช้งานที่ค่อนข้างต่ำซึ่งจะช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจเลือกสละโดรนทิ้งไปได้หากเกิดสถานการณ์จำเป็นระบบที่พัฒนาขึ้นทั้งหมดนี้จึงเหมาะสำหรับการใช้สนับสนุนในภารกิจสืบข่าวกรองภารกิจเฝ้าระวังและการลาดตระเวนทางอากาศรวมถึงยังสามารถใช้ในการฝึกปฏิบัติภารกิจทางการทหารเพื่อช่วยให้ทางกองทัพฝึกรับมือกับสถานการณ์โจมตีต่างๆได้อย่างสมจริงมากขึ้นโดยปัจจุบันบริษัทอยู่ในช่วงการพัฒนาระบบให้สามารถจัดการภารกิจแบบอัตโนมัติและพัฒนาด้านการทำงานเป็นทีมระหว่างมนุษย์และเครื่องจักรให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมต่อยอดการใช้งานจริงไปในอนาคต โดยนักวิจัยชาวดัตช์ได้มีการทดสอบโดรนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากค้างคาวที่ช่วยกำจัดเพลี้ยจักจั่นรูปริมจากพืชขนาดใหญ่รวมถึงพืชที่ปลูกในโรงเรือนโดยเทคโนโลยีการควบคุมแมลงอัตโนมัติหรือโดรนรูปร่างคล้ายค้างคาวที่มีชื่อว่า PATS ซึ่งมีการแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือ PATS C และ PATS X โดยส่วนแรกคือ PATS C จะประกอบไปด้วยโมดูลกล้องอินฟราเรดโดยมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตซึ่งมีการติดตั้งทั่วโรงเรือนและใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจจับพร้อมทั้งระบุชนิดของแมลงที่บินผ่านในยามที่แมลงเหล่านั้นบินเข้ามาในโรงเรือนโดยการจำแนกชนิดของแมลงจะขึ้นอยู่กับความถี่และขนาดของปีกแมลงซึ่งหากแมลงเหล่านั้นเป็นสายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์เช่นผึ้งก็จะไม่ถูกกำจัดแต่หากเป็นแมลงศัตรูพืช PATS X จะรับหน้าที่กำจัดแมลงเหล่านั้นโดย PATS X จะประกอบไปด้วยโดรนควอดคอปเตอร์ที่มีขนาดเล็กไว้บนแท่นชาร์จไร้สายในโรงเรือนเมื่อพบสัตว์รบกวน PATS C จะเปิดใช้งานโดรนทำหน้าที่นำทางไปยังตำแหน่งของแมลงจากนั้น PATS X หรือควอดคอปเตอร์จะทำการบินตรงไปหาศัตรูพืชเพื่อทำการกำจัดแมลงด้วยใบพัดจากนั้นจะกลับไปที่แท่นชาร์จเหมือนเดิมโดย PATS C ซึ่งเป็นเวอร์ชันพื้นฐานมีการใช้งานจริงแล้วในโรงเรือนประมาณ 250 แห่งทั่วยุโรปโดยผู้ใช้งานจะรับรู้ข้อมูลของแมลงภายในโรงงานผ่านทางแดชบอร์ดออนไลน์ส่วน PATS X กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบการใช้งานและมีการคาดว่าจะเข้าถึงลูกค้ากลุ่มแรกได้ภายในสิ้นปีนี้โดยทางนักวิจัยกำลังทำการพัฒนาเพิ่มเติมโดยมีเป้าหมายเพื่อให้โดรนสามารถเจาะลึกลงไปถึงสายพันธุ์แมลงศัตรูพืชที่พบได้บ่อยและอาจเป็นอันตรายที่สุดในโรงเรือนของยุโรป